โต๊ะนี้นะไม่ต้องจ่ายสักบาทเพราะว่ากูเป็นหนี้ตะค่อม2 ล้านกว่าบาท
ว้าย
โอ้โห ดอก กรอบมาก
หัวปลาต้มเผือก
โอ้
ถึงกับเต้นอ่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับ รายการ
ไอซัดแบงค์โซ้ย
ทำอะไรเนี่ย
ลูกบอกเอากูมาทำอะไรอ่ะพวก
เอาผมมาทำอะไร
เห็นเป็นหลานแล้วก็ไม่กล้าด่าซะด้วย
แล้วตอนนี้นะครับเรามาถึงครัวลุงรงค์แล้วนะครับ แล้วก็มีเมนูมาอยู่ตรงหน้าเยอะแยะมากมาย ให้เจ้าบ้านเขาได้แนะนำเมนูวันนี้หน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง
สิ่งที่เป็น signature ที่สุดก็คือหมูหัน แต่ต้องบอกก่อนนะ หลายคนไม่เชื่อหาว่าลุงโกหกว่าขายแล้วไม่ได้กำไรเลยสักบาทหนึ่งยืนยันเลยต่อหน้าไฟเลยไฟฟ้าผ่าเปรี้ยงมาตรงนี้เลย
สาบทสาบานอะไรก็เอ้ย
กลัวไปด้วยผมนั่งอยู่ข้าง
คือจริงๆแล้วมันเป็น signature เวลาใครมาจะต้องถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเขาไม่เก็บรูปไว้ในโทรศัพท์หรอกมันก็เหมือนเป็นการโฆษณา
ครับ
พิมพ์คำว่าหมูหันเนี่ยเบอร์หนึ่งเมืองไทยเนี่ยตอนนี้มาเลย
เป็นครัวลุงรงค์
หมูหันพระรามห้า จริงๆแล้วตอนนี้ดังที่สุดเลยก็คือหมูหันเพราะเป็นสูตรหนังกรอบอดีตมันคืออาหารของฮ่องเต้ฮ่องเต้เนี่ยสั่งมาว่าจะกินแค่หนังอย่างเดียวเขาก็ทำมาให้ฮ่องเต้กินเสร็จเรียบร้อยปั๊บไอตัวก็ไปให้พวกเสนากินอะไรอย่างนี้เป็นหมูหันสูตรกวางตุ้ง แล้วคราวนี้สูตรเนี้ยเราได้จากเชฟป้อม
อ๋อไม่ใช่ กำลังจะมาผมเห็นเชฟนะผม
เอางี้ว่ะตลกทั่วไปคิดไม่ได้ ตลกคิดไม่ได้ กูยังนึกไม่ได้เชฟเนี่ยทุกคนบ้าแล้วอ่ะหัวเราะอะไร
เขาจะคอยดูแลเรื่องมุกให้พี่ตลอด
คือร้านลุงรงค์ไม่ต้องกำไรเยอะมากเพราะว่าลุงไม่ได้เช่าร้านเลย100 โต๊ะโต๊ะขนาดนี้นะโต๊ะแบบนั่งได้10 กว่าคนเนี่ย100 โต๊ะนะถ้าเป็นเช่า 100,000 บาทแน่ๆนอน
ต่อเดือน
เราต้องเก็บเงินให้เขาก่อนแหละอันดับแรก
ไปจ่ายค่าเช่า
ไปจ่ายค่าเช่าอ่ะแต่นี่เป็นบ้านเราเองเพราะฉะนั้นเราไม่เสียค่าเช่าเพราะฉะนั้นไอ้นี่ไม่ได้กำไรกูไม่เป็นไร
คือเป็นการคืนกำไรให้คนกินน่ะว่าแบบได้มากินของดีในราคาที่แบบต้นทุนเลย
แล้วเวลากินไม่ใช่ง่ายๆยิ่งวันเทศกาลเนี่ยโทรมา inbox มาด่ากลด่ากันที่ผายโทรไม่ได้โทรไม่ติดโทรไม่จะติดได้ไงเปิดสาย8 โมงเช้า9 โมงครึ่งเต็มแล้ว
พูดมาซะขนาดนี้แล้วผมว่ามันต้องกินร้อนๆด้วยใช่ไหม
ไม่ห้ามออกนอกร้าน
ห้ามออกนอกร้านด้วย
ห้ามส่งไม่มีส่งไม่มีออกนอกร้าน
แล้วถ้าเกิดว่าเรากินตรงหนังหมดแล้วยังไงคะ
เดี๋ยวตัวเราเอาไปสับทอดให้จิ้มนี่ ลองดูลองดูก่อนเลย
ไอ้อะไม่เคยกินหมูหันเลยนะเว้ย
ไม่เคยกินเลย
จริงเหรอ
บ้านหนูไม่มีใครเคยกินหมูหันเลยกินกันไม่เป็น
สมัยก่อนพี่ค้อมไปเล่นแต่มันก็ต้องมีโต๊ะจีนมีอะไร
หนูเน้นกินยำสามกรอบ ทุกคน
ลองดู
เป็นไงเป็นไง
แต่ดีดีเดี๋ยวกูตบโบท็อกหลุดเลยเดี๋ยว
โอ้โหเป็นไง
เสียงคือเขาเกียบอ่ะ
เสียงฟันกูไอ้เหี้ยแตกหมดแล้ว
โอ้โห ดอกแรก ฟันแทบหักเลย
จริงอ่ะ
มึงเอ้ย
ผมมันขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้เข้ามาเข้ามาเข้ามาดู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  เอ้ยทำไมฟันมึงเหยินวะ อะไร อ๋อเหรอ
โอ้ยเขาเขินอ่ะติดเขินกันลุงรงอ่ะ
เห็นไหม
อร่อยอ่ะ
เนี่ยที่คนเขาทวินหาเขาอยากมากันเนี่ยแล้วแป๊บเดียวเนี่ยหนังเนี่ยจะเรียบเลยหายไปหมดเลย
อร่อยอ่ะ
อยากกิน
อ่ะมาต่อเลยไอ้เมื่อกี้มันน้ำจิ้มไอ้นี่ซีอิ๊วหวานต่อไปแบบนี้บ้างซีฟู้ดบ้าง
ซีฟู้ดนะ
แต่เมื่อกี้ขอโทษเมื่อกี้แอบกินแอบชิมซีฟู้ดไป
อร่อยอร่อย
โอ้ซีฟู้ดโคตรดีเลยทุกคน
ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
โอ้แบบดีว่ะ
แล้วห้ามด้วยนะห้ามใช้ส้อมด้วยนะเพราะใช้ส้อมมันจะหกเรี่ยราดเลยแหละมันจะเลอะเทอะ
ใช้มือ
ลุง จิ้มกับซีฟู้ดอร่อยมากเลย
อันนี้ทำไมหลานกินของหลานไหม
ปกติไม่ค่อยได้กินหรอครับ
แดกด้วยกัน พวกกัน
พูดกันโอเค
สูตรนี้เขาเคยให้ลุงรงอ่ะจะทำขายแต่บอกว่าทำขายไม่ได้นะครับใครขายที่น้ำจิ้มซีฟู้ดแปลว่าไม่ของแท้นะน้ำจิ้มซีฟู้ดของแท้ต้องเป็นมะนาวมะนาวมันจะอยู่ในขวดได้แค่วันหรือ2วันเพราะฉะนั้นแล้วที่คุณไปเลี้ยงขายกับอะไรไม่ได้
มันไม่ได้ feel แล้วอ่ะ
ถูกต้องจำไว้น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเป็นมะนาวเท่านั้นถึงจะอร่อย
ห้ามใส่อย่างอื่นเนาะเมนูเด็ดต่อไปคืออะไรครับ
สามชั้นครับ
สามชั้น
เมนูต่อไปสามชั้นทอดน้ำปลานะทุกคน
แต่ต้องจิ้มกับซีฟู้ดเท่านั้นสามชั้นก็คือสามชั้นธรรมดาเนี่ยเหมือนทั่วๆไปแต่ต้องจิ้มกับซีฟู้ดสูตรของเรา
โค้อ่ะนี่ถูกไหม
กับหมูหันเนี่ยคนละเรื่องกันนะอีกแบบหนึ่งนะ
มาต้องสั่ง
มาต้องสั่ง
สั่งเหอะ
อันนี้เรียกว่าให้กินเมนูเรียกน้ำย่อยก่อนนะ
ใช่
แบบเหมือน ก่อนจะไปกินข้าวสวยร้อนๆ
อันนี้กูก็แดกนะอันนี้กูก็แดก
ปกติไม่ค่อยได้กิน
ไม่ค่อยทำขาย ถ้าทำกินเองไม่ค่อยได้กำไร
นี่เป็นเมนูที่โคกเล็งไว้ตั้งแต่ตอนที่พ่อมาเลยเพราะว่าอยากให้พ่อพามากินมากอยากกิน
ใช่
อันนี้นะเขาบอกเลยว่าเขาอยากมา
อันนี้พ่อก็ชอบพ่อเขาเคยมากินแล้ว
ใช่
พ่อมากินแล้ว
ใช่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 
เป็นไงรสชาติ
กรอบเลย
มันอร่อยที่ซีฟู้ด
เนาะ
มันอร่อยที่ซีฟู้ด
น้ำจิ้มดีมากเลย
ผมบอกว่าเคล็ดลับของน้ำจิ้มซีฟู้ดทำขายใส่ขวดไม่ได้
ใช่มันไม่ได้นะ
ไม่ได้มันต้องทำเช้ากินห้ามเกินเย็นนี้
เขาไปหิวที่ไหนมาคน
เขาก็ enjoy eating ไงเขา enjoy eating
กำลังเพลิน
ต่อไปหนูขอกินแกงคั่วหอย
แล้วแต่มึงกูแจกอันนี้ก่อน
นี่เขากำลังหิวเห็นปะ
มาก
เขาเหมือนเขาโมโหหิวด้วย
ทุกคน
เฮ้ยไอ้กินข้าวแล้วเหรอ
กินแล้วอะฉันไม่รอหรอกพระลุงลงข้าลุงลงจะกินเอาอิ่มขนาดนั้นอะ
ก็ผมเนี่ย เหมือนกับบ้านๆเป็นเมนูบ้านที่แบบว่าอร่อยมากๆถ้าเกิดพี่ค่อมจะกินพี่ค่อมจะชอบมากเพราะว่าเป็นคนกินมือเป็นคนเปิดอาหารด้วยมือไม่กินช้อนแล้วก็จะชอบอาหารแบบบ้านๆแบบนี้
อีฟนะ
ทำไมฮะทำไม
สั่งเมนูนี้ด้วย
เดี๋ยวเอาให้กลับบ้านให้เดี๋ยวให้กลับบ้านใส่ถุงกลับบ้านด้วย
โค้กไอ้โค้กหูยเยี่ยโคตรดี
อันนี้คั่วหอยขม
โหแบงค์
แบงค์มันเป็นสายอาหารบ้าน
กินได้ทุกอย่างครับ
ตัวหลวยหน้าอย่างนี้นะกินแบบโหกินที่หาเลย อร่อยมากอันนี้เอากลับบ้าน
ถึงกับเต้นอ่ะ
อันนี้เมนูใหม่ มันก็น้ำเดียวกันแต่ว่ามันคั่วหมึกไอ้คั่วปูจากแกงคั่วหอยขมอันนี้เป็นแกงคั่วปูหาที่กินไม่ได้แล้ว
อันนี้คือใส่
เนื้อปูที่โลละ900
อันนี้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะชะอมใส่ชะอม
คือต้องเป็นสายอาหารไทยสายอาหารบ้านๆ
แล้วจริงๆแล้วพระเอกอีกอย่างหนึ่งคือ
คุณยังไม่ได้ลองชูชีคุณยังไม่ได้ลองหมึกไข่เค็มคุณลองชูชีก่อน
ชูชี
ลองชูชี
มาลองชูชีกัน
โอ้โห
มันคือปลาอะไรครับลุง
ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนเป็นปลาเนื้ออ่อนธรรมชาติหลายคนถามว่าปลาเนื้ออ่อนธรรมชาติคืออะไรปลาที่เขาไม่ได้เลี้ยงปลาที่มันอยู่ตามเรือแล้วแม่มันจะมีชาวบ้านตกปลาแล้วก็เอามาขายปลาตกถูกต้อง
โอ้
ชาวบ้านใช่ป่ะ
หายากมาก
แล้วปลาพวกนี้มันตื่นขึ้นมามันก็จะต้องว่ายเพื่อหากินหานู่นหานี่
เนื้อมันจะ
ถ้าปลาเลี้ยงวันๆมันไม่ทำอะไรมันก็รออาหาร กล้ามเนื้อมันจะสู้กันไม่ได้
สู้
มันจะต่างกัน
อารมณ์แล้วมันมีตลอดนะครับ
มีตลอดครับเรามีที่ที่สั่ง แต่ถ้าเราไม่รู้แหล่งเราก็จะหาไม่เจอเมืองไทยไงเมืองไทยมันมีแม่น้ำมันมีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องราวของอุดมสมบูรณ์ลองดู
ลง
เนื้อนิ่มมาก
บ้านเราทำกับข้าวแบบรสชาติแบบเนาะอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่มาจากยายสวยนะฝีมือยายสวย
แน่นอน
เฮ้ย เป็นยังไงเป็นยังไงโหรสชาติจัดจ้านมากเลยครับ
จัดเลย
จัดเลยนะคนชอบเผ็ดนี่คือชอบเลย
แต่ว่ามันออกเผ็ดหน่อยนะแต่ว่ามันก็คือ ลิ้นของคนไทยบ้านๆลิ้นของคนไทยบ้านๆทำไมมันถึงขายดีที่สุดมันเป็นเบอร์หนึ่งของครัวลุงรงค์ไม่มีโต๊ะไหนที่แทบไม่สั่งเลยถ้าไม่เกี่ยวกับหมูหันไม่นับหมูหันเนี่ยต้องมีสองสิ่งนี้สามชั้นกับ
ชูชี
เนี่ย แล้วก็ตามมาด้วยหมึกผัดไข่เค็มลองกินลองตักดูหมึกผัดไข่เค็ม
โอ้มันข้นมากเลยอ่ะ
ไข่เค็มมันข้น อร่อยมากเลยนะเอ๊ะ
หมึกผัดไข่เค็มนี่ก็ท้าได้เลยนะท้าเลย
กล้าท้าชนเลย
มันมากเลยอร่อยมาก
ท้าเลย
น้องสะกิดเมื่อกี้ เอ๊ะสะกิดว่า ใหญ่ชูชีแม่งได้มากเลย
ดูหมึกแบบข้นมาก
คือการที่ดาราสักคนหนึ่งจะเป็นดาราตลกหรือเป็นดารานักร้องหรือเป็นดารานักแสดงถ้าเปิดร้านอาหารแล้วอาหาร
ครับ
ธรรมดาบ้านๆทั่วไปก็เป็นกุ๊กบ้านๆอะไรต่างๆแต่ไม่โดนอ่ะ มันก็ได้แต่ได้ในส่วนหนึ่งได้ในส่วนที่แบบเดี๋ยวก็ไม่ได้คิดถึงละกลับไปกินครั้งหนึ่งแล้วกลับไปก็ไม่ได้คิดถึงแล้ว
แค่แบบอยากมาเจอเฉย
แต่คนลุงรงค์เนี่ยพอกลับไปเนี่ยเมื่อไหร่คุณจะได้กลับมาอีก พูดจริงไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ลุงรงค์แล้ว
ต้องทำให้เป็นแบบนั้นให้ได้
ไม่เกี่ยวกับไอ้ลุงรงค์แล้วไม่สนแล้วไอ้ลุงรงค์มึงจะอยู่หรือไม่อยู่เรื่องของมึงแล้ว
จะไปกินข้าว
กูจะไปแดก
ต้องเป็นแบบนั้นนะ
เข้าใจไหมมันต้องร้านอาหารต้องเป็นอย่างนี้
โหอร่อยอ่ะอันนี้ข้นมากเลย
อร่อยมาก
มึงไข่เค็มข้นมาก
ครัวลุงรงค์เปิดครั้งแรกเนี่ยสโลแกนว่าส่องไก่กินลมชมภูเขาและทุ่งนากับอาหารป่าและปลาน้ำจืด
อ๋อ
คือสโลแกนแต่ตอนนี้มันมีอาหารหลากหลาย
แล้วหลากหลายแล้ว
สโลแกนเลยก็เลยใช้ไม่ค่อยได้แล้วส่องไก่กินลมก็สมัยก่อนลุงรงค์เลี้ยงไก่ชนกันอยู่
คนก็มาส่องไก่
ตอนนั้นยังไม่มีหมูหันด้วยนะตอนที่มีสโลแกน สมัยก่อนถ้าใครเคยไปเที่ยวคาเฟ่แล้วชอบ
น้ำข้นๆ
น้ำข้นๆไอ้แกงส้มแป๊ะซะตามพระรามเก้าวิลล่านี่เลย
แกงส้ม เนื้อ
น้ำต้มเป็นไงน้ำต้มแป๊ะซะเหมือนสมัยก่อนไหมเหมือนแบบที่เรากินคาเฟ่
มันจะมีความแบบป่นๆอ่ะแบบเหมือนแบบเนื้อปลามันลอยๆอยู่ในน้ำอ่ะ พูดแล้วก็แบบ น้ำลายแตกอ่ะที่คุยไปคือแบบน้ำลายแตกตลอดเวลา
ขนาดกินอยู่ด้วยเนี่ย
ขนาดกินอยู่ด้วย
ตอนลุงรงอ่ะกินครั้งแรกนะที่แม่ครัวทำมาให้กินนะลุงรงต้องลองก่อนทุกอย่างนะแล้วลุงรงก็บอกว่ากูนึกถึงสมัยกูเล่นคาเฟ่
เนาะ
คิดถึงเลยคิดถึงความหลังทันทีเลย
เราต้องมาลองชิมกันแล้วล่ะ ให้ดูซิว่าสมคำล่ำลือหรือเปล่าหมูหันครัวจตุรงค์กัน
แม่เดี๋ยวเรากลับไปเราต้องไปทำเองบ้างไหมเนี่ย
นี่แม่เอ๋พูดเป็น
แกะสูตรไว้
แม่เอ๋พูดกับกล้องได้ด้วย
ครัวน้าเอ๋บ้าง
ใช่แล้วเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวแม่จะแกะสูตรแล้วไปตามไปดูในไอซ์ซัดแบงค์โซ้ยว่าแม่จะแกะสูตรได้หรือเปล่า
นี่พูดกับกล้องได้ด้วย เก่งกว่าเมียกูอีก เมียกูพูดกับกล้องไม่เป็นเลยนั่งอยู่นู่นนั่งเน่าอยู่นู่นพูดไม่เป็นเลย
โอ้ยแม่ผสมเหรอ
สมเขาบอกว่าถ้ากินผสมกันมันจะอร่อยมันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆเขาบอกผสมกันแม่เลยลองผสมกันนี่ดู
แม่กลับไปเข้า
ดูยูทูบเบอร์ของผมเป็นไงฮะ
ดู
กล้องไม่ต้องโค้ชที่หมูนะโค้ชที่หน้าผาอัดไปหลายโดส
โอ้โหเสียงกรอบเลยไงฮะ
กรอบมาก นึกไม่ออกเลยว่านี่แม่กินหนังหมูหรือว่ากินกระเบื้องอยู่ กรอบมาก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 
เดี๋ยวให้ไปอยู่กับไอ้ตั๊กลีลาเดี๋ยวก่อนนะ แล้วโต๊ะนี้นะไอ้พวก YouTube อยู่อะไรเนี่ยนะมาถ่ายเนี่ยนะลุงนะไม่สนใจเลยนะถ่ายแล้วกูเก็บตังค์ด้วยนะแต่โต๊ะนี้นะไม่ต้องจ่ายสักบาท
นี่
เพราะว่ากูเป็นหนี้ตะค่อม2 ล้านกว่าบาท
โอ้
โห คิดในใจเลย เดี๋ยวออกไปนอกเฟรมถามกูเลยลุงจริงหรือเปล่า
พี่ลองอย่าพูดอย่างนี้นะ
จริงหรือเปล่า
หนูคิดว่าเป็นเรื่องจริงหมดเลยนะบอกให้นะ หอยตัวใหญ่ๆเราไม่ต้องไปงมเองแล้วนะใครอยากกินแกงคั่วหอยขมมาได้เลยที่ครัวจตุรงค์ไม่ต้องไปงมเองแล้วไม่ต้องไปงมเอง
อยากให้เมียกูพูดก็กล้องเก่งแบบนี้มั่งอ่ะ กุ้ง เธอต้องพูดกับกล้องเป็นต้องอะไรอย่างเงี้ยเวลานั้นอ่ะเนี่ย พ่อเอ๋เขาพูดจะฉะฉานมากเลยอ่ะ
ไม่เขาต้องช่วยกันทำมาหากิน
คนละแนว
เธอต้องหัดเป็นแล้วฉันแม่เฟิร์นค่ะวันนี้เรามาดูนะเฟิร์นมาดองอะไรเงี้ยเธอต้องหัดแล้ว
อันนี้คืออะไรนะครับ
หัวปลาต้มเผือก
หัวปลาต้มเผือก
เป็นอาหารโบราณ ที่คนโบราณเท่านั้นที่จะชอบ
อ้าว
นี่ อุ้ยตายแล้ว
แม่ไม่กล้ากินต่อ
ไม่เอ๋ลองดูซดน้ำไปจะรู้กลิ่นหัวปลาเป็นยังไง
หัวปลาต้มเผือกของครัวจตุรงค์นี่ขึ้นชื่ออาหาร signature เขานะขึ้นชื่อนะ
ยูทูบเบอร์เอ๋
เป็นไง
มันจะมีกลิ่นหัวปลาไหม
ใช่มันจะมีกลิ่นปลา
ตีขึ้นมา
ขึ้นมา
เป็นกลิ่นหอม
ปลาเน่าปลาไม่ใช่ ปลาก็สดที่นี่ก็สดตลอดมันจะมีกลิ่นปลาแล้วก็จะหอมด้วยเผือกนี่คือเป็นอาหารโบราณนะอาหารโบราณถ้าคนไม่โบราณไม่รู้จักและกินไม่เป็น
ไม่รู้
เกือบไม่ทัน
อร่อยอร่อย วันนี้มาครัวลุงรงค์ไม่ต้องเลย อร่อยทุกเมนู
ไม่ต้องถึงมือแม่
ไม่ต้องถึงมือแม่
โอ้ คือรายการอะไรเอ๊ซัดไปสิ
ไอสัตว์แบงค์โซ้ย
ไอสัตว์ไอสัตว์มึงแล้วไอสัตว์อ่ะ
ถึงแม้มันจะใช่แบบนั้นก็เถอะ นี่ด่าพี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ขัดก็ อร่อยหมดเลย
ชินเบอร์เรอร์ชินเบอร์เรอร์
อร่อยทุกเมนู
เฮ้ยเขาทุกเมนูบ้าเว้ยอำเขาเนี่ย
ใครอำ
ไม่ตลก
ของจริงเป็นไงฮะ
อันนี้ของอำเลย
เอาละฮะก็สรุปกันหน่อยสำหรับแต่ละคนแต่ละคนว่าชอบเมนูไหนมากที่สุดเอาฝั่งนู้นก่อนเลย
ผมไม่อวยนะผมว่าอร่อยหมด
เมนูที่ชอบสุดมีไหม
นี่
ชูชีปลาเนื้ออ่อนคั่วหอยขม
ไม่ครับ
นี่เลย
หมูหัน
หนังกระเบื้องของเรา
หนังกรอบ
หนังกรอบกินแล้วขี้แตก
ใช่
ไอ้ตั๊กมันบอกงั้นน่ะ
อย่าไปยังไม่มีไงมันก็อำมันตั้งนั้นแหละ
ของจริงอร่อย
อร่อยอร่อยมากอร่อยมากเมนูที่นี่คือครัวจตุรงค์เนี่ยอร่อยทุกเมนูเลย
ครับผม
ต่อไปอ่ะถ้าเราจะถ่ายไอ้ผัดทั้งโซ่สั่งตรงจากที่เลยก็ได้นะ
อ๋อไม่ต้องทำเหรอครับ
ไม่ต้องทำแล้ว
อ๋อให้เขาทำไปแล้วก็ส่งไปโน่นเลย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือฟรีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ได้แดดสำคัญ
คือร้านเราที่ไม่มีส่งเพราะอะไรรู้เปล่าอาหารที่ร้านเนี่ยเสร็จแล้วกินเลยเท่านั้นไง
ใช่
มีคนถามเข้าไปเยอะว่าส่งไหมส่งไหมหมูหันส่งไหมหมูหันเนี่ยเลยชั่วโมงแม่มาแล้วก็แม่อร่อยแล้วเหมือนเป็นปลายอ่ะเป็นปลายคุณต้องซื้อแล้วกินเลยคุณก็เอากลับมากินที่บ้านแข็งปักเลย
ใช่
เหี่ยวไม่อร่อยเหมือนกันเลยทุกอย่างเลยทั้งสามชั้นทั้งชูชีต้องกินเลยเท่านั้น
ครับผม
แบงค์ชอบอะไร
ผมชอบนี่ชูชีครับ
ชูชีปลาเนื้ออ่อน
มันรสชาติมันครบรสมากแล้วมันเข้มข้นมากกับหมูหันหมูหันนี่คือยังไงมาต้องสั่งต่อให้คุณมาคนเดียวก็ต้องสั่งทั้งตัวนะ
สำหรับพี่สะใภ้กับหลานสาวมาวันนี้ไม่เคยมาเลย
ใช่
ก็เลยจะให้เป็นพิเศษอยากกินอะไรบอกมา
แกงคั่วหอยขม
คั่วหอยขม3ถุงชูชีปลาเนื้ออ่อน2ตัวใหญ่เอา3ชั้นอีก1ถุงแล้วก็เอาเปิดมาดองอย่างละ2แล้วใส่น้ำแข็งโรยไปด้วยเปิดมาดองอย่างละ2
ก็ใครอยากกินต้องมาที่ไหนครับลุงรง
พิมพ์คำว่าครัวลุงรงค์ง่ายสุด
เจอเลย
มันจะไม่มันลงคลองก่อนมันจะพาลงคลองก่อน
ไปสิมาร้านจะลงคลองก่อน
แต่ขึ้นจากคลองแล้วก็
เจอเลย
ปาดหน้าจอ GPS มันก็จะบอกอีกว่านี่เลี้ยวมาทางนี้ ไม่ เจ๊ลงคลองก็อยู่ในคลองไม่ทำอะไรเลยก็ขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วมันก็จะพามาที่ครัวลุงรงค์อยู่จังหวัดราชบุรีอำเภอโพธาราม
เปิดกี่โมงกี่โมงครับผม
เปิด 11:30 นจนถึง1 ทุ่มตรงแต่ช่วงนี้กินเหล้าไม่ได้เท่านั้นเอง
ใช่ใช่ก็ดื่มไม่ได้นะคะ
ดื่มไม่ได้
ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วแหละเนาะ
ก็มาตรการของจังหวัดราชบุรีด้วยแต่จริงๆแล้วร้านลุงรงค์เขาไม่ได้มาเน้นกินเหล้า
ใช่
เพราะอาหารอร่อยขนาดนี้ก็ต้องกินอาหารก่อน
จริงอาหาร
อร่อยทุกอย่างจนไม่มีเวลาสนใจกับไปกินแอลกอฮอล์เลย
ถูกต้องเดือนเมษายนนี้ร้อนหน่อยนะเพราะคนลุงรงค์ไม่มีแอร์แต่จะมีลมพัดแบบนี้ที่เห็นอยู่โอเคฝากไปด้วยละกัน
ครับผมใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง
กิ้งกิ้ง
จริงแล้วที่อะไรที่เหลือเฮ้ยใส่ถุงให้หมดเลย ไม่ใช่เอา
กินต่อก่อนกินต่อก่อน
เอากินต่อก่อนแต่เดี๋ยวพอถ้าอะไรเหลือใส่ถุงกลับบ้านไปหมดเลย
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
คลิปนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณลุงรงค์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน กดติดตามช่อง iBank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย